ครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะครับ คันหน้านะครับเชฟนะครับ นี้เครื่อง 1.6 นะครับเบนซินนะครับ รถเคยติดแก๊สนะครับ แอร์เย็นขับทางไกลได้นะครับคันหน้านะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะพารถไปทำรีวิวนะครับ เครื่องดีแอร์ดีนะครับอันนี้ ขับตามไม่ทันนะ ขับตามไม่ทันครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปทำรีวิวกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TODA Green.Shopping แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับคันนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น Chevrolet optra นะครับ ปี08นะครับเครื่อง 1.6 นะครับเครื่อง 1,600 นะครับ เบนซินนะครับเบนซิน นะครับ คันนี้เคยติดแก๊สแล้วถอดออกนะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ให้ดูสภาพรอบคันนะครับคันนี้ แม็กดำเท่ๆเลยนะครับเบาะนะครับ เบาะสภาพดีเลยนะครับคันนี้มีจอนะครับระบบ2ดินให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สภาพใหม่นะครับคันนี้สภาพใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ นิ่มๆนะครับติดนิ่มๆเลยนะครับ ขออนุญาตเร่งให้ดูนะครับ นิ่มๆนะครับแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนะครับมีจอนะครับ มีจอ LCD นะครับ เปิดฝากระโปรงกันเลยนะครับ เครื่อง16วาล์วนะครับ อันนี้ 1.6 นะครับ ควันไม่ไหลนะครับ ให้ดูควันเลยนะครับควันไม่ไหลนะครับ อันนี้ออยเกียร์นะครับไม่ไหลนะครับควันไม่ไหลนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูกระโปรงหลังกันเลยนะครับ นี่กระโปรงหลังนะครับ กระโปรงหลังเปิดได้ปกตินะครับ นี้สภาพด้านหลังนะครับ สภาพด้านบนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ คันนี้เปิดอยู่ 55,000 นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ